สำหรับโชคลาภของชาวราศีธนูนะครับในเดือนกันยา66 นี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยนะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยาเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสได้โชคลาภอยู่นะครับนะเขาบอกว่าถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะลองตามเลขที่เกี่ยวกับพญานาคนะหรือว่าคนที่ เขามีชื่อเสียงนะครับก็มีโอกาสนำโชคนำลาภมาให้หรือแหมบางทีบอกคิดไม่ออกว่าอาจารย์นะคนใกล้ตัวเนี่ยแหละนะครับก็จะนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีธนูเป็นอย่างดีนะครับโชคลาภจากด้านลงมือทำเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสนะได้เงินได้ทองนะครับนะเหงื่อออกเงินมาแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะวางแผนนะให้เราเนี่ยเติบโตหรือว่าได้เงินมากขึ้นเนี่ยนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับนะเขาบอกว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะแนะนำว่าซื้อลอตเตอรี่กับนะผู้ชายนะครับมีโอกาสที่จะนะได้รับโชคลาภนะครับครึ่งเดือนหลังก็บอกว่าโชคลาภเนี่ยนะก็ยังอยู่ในเรื่องการลงมือทำนะหาโชคลาภอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับแล้วอะไรนะเขาบอกว่า ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมผมว่ามันก็มีโอกาสนะแต่ก็สู้ในเรื่องของช่วง ต้นเดือนเนี่ยไม่ได้นะครับนะเล่นเลขที่เกี่ยวกับนะ คุณแม่นะหรือว่าเจ้านายนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับก็มีโอกาสนำโชคนำลาภมาให้นะในเดือน กันยานี้นะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับ